สวัสดีครับ วันนี้แจ็คจะพามาทำฉู่ฉี่ปลาทับทิม วิธีทำง่ายๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสิ่งที่ต้องเตรียม ให้เราเตรียมปลาทับทิมมาหนึ่งตัว น้ำหนักหนึ่งกิโลกรัม ขอดเกล็ดควักไส้ แล้วก็บั้งแบบนี้ทั้งสองข้างนะครับ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย หัวกะทิ ห้าร้อย กรัม พริกแกงเผ็ด สองช้อนโต๊ะครึ่ง น้ำตาลปี๊บ หนึ่งช้อนโต๊ะ เกลือป่น ครึ่งช้อนชา ใบมะกรูดซอย สี่ใบ พริกแดงจินดาซอย สามเม็ด น้ำปลา หนึ่งช้อนชา ส่วนผสมของเราพร้อมแล้ว มาเริ่มทำกันได้เลยครับ ขั้นตอนแรกให้เรานำเกลือป่นครึ่งช้อนชา ทาบนตัวปลาให้ทั่วๆ ปลาของเราจะได้มีรสชาติครับ พอทาจนทั่วแล้วก็นำไปทอดได้เลย ให้เราตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปเยอะๆ จุดไฟใช้ไฟกลาง พอน้ำมันร้อนแล้วก็นำปลาลงไปทอดได้เลยเราจะทอดปลาด้านนี้เป็นเวลาหกนาทีนะครับ พอครบหกนาทีแล้วก็พลิกกลับด้านได้เลยครับ อืม ปลาของเราจะเหลืองกรอบพอดีเลยนะครับ เราจะทอดด้านนี้ต่ออีกสี่นาที พอครบสี่นาทีแล้วก็ตักปลาของเราขึ้นได้เลยครับ อืม เขย่าเขย่าให้เขาสะเด็ดน้ำมันหน่อยนะครับ แล้วก็นำไปพักไว้ปิดแก๊สได้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็มาเริ่มทำน้ำฉู่ฉี่กันได้เลย ให้เราตั้งกระทะจุดไฟใช้ไฟกลางค่อนอ่อน ใส่กะทิลงไป ใส่ครึ่งหนึ่งก่อนนะครับ อีกครึ่งหนึ่งเก็บไว้เดี๋ยวเราต้องใช้ครับ แล้วก็เคี่ยวไปจนกว่ากะทิของเราจะแตกมัน พอกะทิของเราเดือดขึ้นมาแบบนี้เราก็ตักแบ่งขึ้นมานิดนึงนะครับ เอาไว้ราดบนตัวปลาเพื่อความสวยงามครับพอกะทิของเราแตกมันดีแล้วเราก็ใส่พริกแกงลงไปได้เลย ตามด้วยน้ำตาลปี๊บ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน พอคลุกเคล้าเข้ากันแบบนี้แล้วก็ใส่กะทิที่เหลือตามลงไปได้เลย เพิ่มไฟขึ้นมาเป็นไฟกลางแล้วก็เคี่ยวต่อจนกว่าน้ำฉู่ฉี่ของเราจะงวดลงและมีความข้น พอน้ำฉู่ฉี่ของเรางวดลงและมีความข้นแบบนี้แล้ว ก็ให้เราปรุงรสด้วยน้ำปลาได้เลยครับตามด้วยใบมะกรูด ใบมะกรูดก็ใส่ลงไปครึ่งหนึ่งครับ อีกครึ่งหนึ่งเราจะไว้ตกแต่งบนตัวปลา แล้วก็คนคลุกเคล้าให้เข้ากัน แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ปิดแก๊สได้เลย นี่นะครับ เรานำน้ำฉู่ฉี่มาราดบนตัวปลาแล้วตกแต่งด้วยใบมะกรูดซอย และพริกแดงจินดาซอย ราดด้วยกะทิที่เราตักออกมานะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ เมื่อกี้แจ็คลืมกดกล้องนะครับ ก็เลยไม่ได้ถ่ายตอนที่เราราดน้ำลงไปนะครับ เมื่อกี้ก็เอากะทิเงี้ยราดลงไปแบบนี้ อื้อหือ น่าเสียดายมากๆ แจ็คลืมกดกล้อง แล้วก็ชิมไปแล้วด้วยนะครับ <laughs> นี่ เสียดายจริงๆลืมกดกล้องนะครับ อร่อยมากๆโอ้โห เสียดายมากๆนะครับลืมกดกล้องให้ดูแต่ไม่เป็นไรนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วสูตรของเรา อืม อร่อย ทางบ้านลองไปทำตามกันดูนะครับฉู่ฉี่ปลาทับทิมสูตรนี้อร่อยมากๆวันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ